สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะ พี่ดาหรือแม่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีกันย์ประจำเดือนมกราคมปีหกสี่นี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ใครที่แชร์ให้พี่ดาก็ขอให้รวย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  มีแต่ความรวย ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทุกๆด้าน ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องการงาน ความรัก สุขภาพร่างกาย สำหรับชาวราศีกันย์ อ่า อันดับแรกเลยคือเรื่องการงาน การงานของชาวราศีกันย์ บอกได้เลยว่ามกรานะคะ หรือ อ่า ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปนะคะ ชาวราศีกันย์ก็เป็นชาวราศีที่น่าจับตามองเหมือนกัน เพราะคุณจะมีเกณฑ์เดิน เดินทาง ไปติดต่องานหรือธุรกิจ มีเกณฑ์ลงทุนนะคะ เพราะปีนี้ชาวราศีกันย์นะคะ ปีหกสี่นี้นะคะ จะเป็นอะไรที่ คุณจ้องจะลงทุนนะคะ การลงทุนของคุณถือว่าโอเค แต่ให้ระวังเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนของคุณด้วย นะคะ ว่า อาจจะโดนหักหลังนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ แต่ถือว่าคุณไปได้สำหรับชาวราศีกันย์ เรื่องที่สองคือเรื่องการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีกันย์ก็ถือว่ามีมาให้จับจ่ายใช้สอยมีหมุนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยสำหรับชาวราศีกันย์ แล้วก็ใครที่ลงทุนธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ที่จะลงทุนสูงมาก สำหรับชาวราศีกันย์ ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ให้เสี่ยง กับผู้หญิงท้วมขาว คนผู้หญิงท้วมขาวรุ่นพี่รุ่นขาวแม่จะให้โชคให้ลาภ สำหรับชาวราศีกันย์ สำหรับใครที่ไม่ชอบเสี่ยงก็คือไปเน้นเรื่องงานได้เลยสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ แล้วเรื่องสุขภาพร่างกาย ให้ระวังเกี่ยวกับฟัน ปอด เกี่ยวกับระบบสมอง มันจะมีแฝงเข้ามาร่างกายเราเล็กน้อย แต่ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปนะคะ ทุกอย่างมีทางออกและมีทางแก้ แล้วเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีกันย์ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาหรือว่าอะไรมากมาย คนที่คบกันก็ถือว่าคนที่กำลังคบกันก็ถือว่าพึ่งพาอาศัยกันได้ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน แต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็ช่วยกันทำการทำงานนะคะ เออนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางหรือดีนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ โดยสรุป รวมของชาวราศีกันย์เดือนประจำเดือนมกราคมปีหกสี่นี้ก็ถือว่าการงานคุณมีเกณฑ์ลงทุน เงิน คุณก็สะพัดมือ ความรักก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ ดีหรือปานกลาง สุขภาพร่างกายก็จะมีแฝงมั่งเล็กน้อย หมั่นทำบุญสวดมนต์ ใส่บาตรแล้วก็รักษารักษาศีลห้ามีความกตัญญูทุกอย่างคุณจะผ่านไปได้ดีนะคะสำหรับชาวราศีกัน แล้วก็ใครที่มาดูคลิปพี่ดาวันนี้พี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณงามๆแล้วก็ให้ประสบกับความสำเร็จ ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ แล้วถ้าพี่ดามีคลิปคลิปหน้าเจอกันทุกๆคนแล้วก็พี่ดาวันนี้พี่ดาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ